สวัสดีทุกคนค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋าหนังจระเข้ตัวนี้เป็นแซกงานแซกทรงตะกร้าสวยๆมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะคะงานนี้เพิ่งผลิตมาใหม่ล่าสุดเลยแล้วงานตัวนี้นะคะพี่ๆความสวยความโดดเด่นความยากของงานเนี่ย เออต้องบอกเลยว่ามีแค่อย่างละหนึ่งใบนะคะมีแค่อย่างละหนึ่งใบเป็นงาน limited ที่แบบไม่สามารถลอกเลียนแบบได้เลยจริงๆเพราะว่ากว่าจะได้กระเป๋าใบนี้มาใบหนึ่งเนี่ย ความยากของกระเป๋าใบนี้นะคะก็จะอยู่ที่ การรวบรวมสีหนังละหนึ่งยากละสอง ต้องใช้เวลานะคะการจะรวบรวมให้ได้หลายสีต่อใบหนึ่งสอง แซก คือมันต้องเย็บทั่วทั้งใบ แล้วก็แต่ละที่จะแซกไม่เหมือนกันนะคะแซกห่างแซกถี่ทีนี้ขึ้นอยู่กับความปราณีต แล้วเราใช้ได้เยอะมากใช้ได้ก็แพงมากด้วยนะคะ ต้องเย็บให้สวยทั่วทั้งใบสามการวางตำแหน่งสีสำคัญนะคะพี่ๆการวางตำแหน่งสีเนี่ยแต่ละที่จะทำไม่เหมือนกันเพราะว่าบางที่หยิบสีไหนมาได้ก็แซกเลยหยิบสีไหนมาได้ก็แซกเลยแต่งานของน้องเอ๋นะคะจะค่อนข้างละเอียดและให้ความสำคัญกับรายละเอียดทุกจุดเลยเดี๋ยวน้องเอ๋จะบอกแล้วตัวนี้นะน้องเอ๋จะบอกว่าค่าแรงสูงนะพี่ๆเพราะว่ากว่าจะเสร็จใบหนึ่งอะใช้เวลานานแล้วก็ค่าหนังซับหนังด้านในเบอร์เริ่มเบอร์เทิมเลยหนูจะบอกว่าใบนี้นะหนังจระเข้นี่เหมือนให้ฟรีคิดแต่ค่าแรงกับค่าหนังวัวเท่านั้นใบที่หนึ่งเดี๋ยวน้องเอ๋จะให้รหัสนะคะพี่ๆเพราะแต่ละใบรหัสไม่เหมือนกันนะคะ ใบนี้นะเดี๋ยวน้องเอ๋ให้ขนาดแล้วก็ราคา ขนาดกว้างล่างสิบสาม กว้างบน สิบเจ็ดจุดห้า สูงสิบนิ้วหนาสี่นิ้วรหัสศูนย์สามรหัสศูนย์สามราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสวยแบบ colorful มากราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้เราจะเล่นสีดำตรงกลาง เราจะเล่นสีดำตรงกลางพี่ๆเห็นไหมคะอ่าแล้วความสวยของสีพี่ๆดูนี่ colorful มากเขาจะใส่สีเป็นแถวมาสวยเลยเห็นไหมสีเป็นแถวเป็นแถวเออสีเป็นแถวแบบสวยงามมากๆเลยพี่ๆค่ะรหัสศูนย์สามเวลาที่พี่ๆใส่เนาะพี่ๆจะใส่เสื้อผ้าสีขาวสีดำสีแดงได้สวยหมดพี่ๆจะใส่เสื้อผ้าสีชมพูก็สวยนะคะงานแซกตัวนี้พี่ๆดูค่ะด้านในเป็นหนังวัวแท้เฉพาะค่าซับในนะคะเฉพาะค่าซับในเกิน สองพัน พี่ๆไซส์ใหญ่ขนาดเนี้ย ถ้าหนูเอาหนังวัวด้านในไปผลิตกระเป๋าหนึ่งใบ ราคาขึ้นห้างไซส์ใหญ่ขนาดนี้ต้องมี ห้าพันเก้าร้อย บาทแต่ไซส์ใหญ่ขนาดนี้พี่ๆขาเนี่ยเฉพาะค่าซับในใน สองพัน น้องเอ๋ขายหลักพันบวกกำไรหลักร้อยนะคะแล้วก็ ช่องซิปด้านข้างช่องอเนกประสงค์ด้านข้างทุกช่องเป็นหนังวัวแท้หมดเลยอันนี้ใบที่หนึ่งค่ะ ไปต่อกันที่ใบที่สองใบที่สองนะคะ รหัสศูนย์สองรหัสศูนย์สองพี่ๆดูใบนี้ ใบนี้เขาก็จะเล่นเป็นเอ่อสีดำสีดำตามด้วยสีขาวตามด้วยสีขาวแล้วต่อด้วยสีสด ต่อด้วยสีสดเห็นไหมคะว่าลูกเล่นแต่ละใบไม่เหมือนกันเลยลูกเล่นแต่ละใบไม่เหมือนกันเลยทีนี้มันก็จะอยู่ที่การรังสรรค์ของแต่ละใบแล้วพี่ๆจะโชว์ฝั่งนี้ก็ได้โชว์ด้านนี้ก็สวยโชว์ด้านนี้ก็สวยคือสวยหมดแหละทีนี้การโชว์หนังการวางหนังการวางสีทีละชิ้นทีละชิ้นให้สวยแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะพี่ๆไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแล้วทรงนี้เป็นทรงที่มีความสวยมีความหรูมากนะคะแซกตะกร้ารุ่นนี้คือสุดยอดมากๆเลยอ่ะถ้าชอบใบนี้ก็แคปภาพทักแชทมาได้เลยฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลยค่ะและสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเลยเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์นะคะน้องเอ๋จะบอกว่าคิดแค่ค่าหนังวัวกับค่าแรง แค่นี้จระเข้นี่เหมือนให้ฟรีเลยไอ้ที่สะสมมาเนี่ยราคาเนี่ยเหมือนให้ฟรีเลยค่ะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเป็นงานศิลปะพี่ๆค่ะตัวนี้คืองานฝีมือ เป็นงานฝีมือและเป็นงานศิลปะที่สวยงามมากๆแต่ละใบไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมคะเอออันนี้ด้านล่างจะเน้นเป็นเข้มด้านล่างเน้นเป็นเข้มด้านบนเน้นสดใสสวยไหมเออแต่ละใบเขาจะวางหนังไม่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำทีละใบทำทีละใบทำทีละชิ้นทำทีละชิ้นและน้องอยากจะให้พี่ๆดู การแซกแบบเนี้ยเป็นงานแซกที่ละเอียดและถี่มากๆเย็บถี่มากๆนะคะแซกมีหลายแบบนะแซกห่างๆแบบแบบอันนั้นคือแซกแบบเร็วอ่ะใช้เร็วแล้วก็ ใช้เวลาน้อยแต่อันเนี้ยใช้เวลานานต้องบ่งบอกถึงความแข็งแรงทนทานความตั้งใจมุมานะของทีมช่างเลยกว่าจะได้ใบหนึ่งยากมากและน้องเอ๋จะใช้งานให้ดูนะคะว่ารุ่นนี้คือพี่ๆจะถือเป็นทรงใหญ่ก็ได้แล้วอยากได้แบบว่าอยากย่อส่วน อยากย่อส่วนเนาะอยากถือเป็นใบเล็ก ให้มันเล็กลงมาหน่อยเราจะมีอะไหล่คอหมาอยู่ด้านด้านในนะคะ อ่าได้ถือเป็นทรงอย่างนี้ก็ได้นี่ใช้งานเป็นตะกร้าเล็กอย่างนี้ก็ได้สวยมากดูความเก๋นะดูความเก๋ของกระเป๋านะคะพี่ๆตัวตัวกระเป๋าตัวสวดทรงแล้วก็ลูกเล่นของเขา นี่ค่ะ ไม่ใช่สวยธรรมดาสวยเวอร์มากนะคะทรงนี้ขยายขยายได้หดได้ไม่เสียทรง หนูบอกว่ากระเป๋าแบบนี้ทำยากช่างต้องเก่งจริงๆแล้วค่าแรงนะพี่ๆคิดพันหนึ่งนี่ถูกที่สุดแล้วนั่งเย็บกันตาเหลือกเลย ค่าซับในนะคะบวกกำไรหลักร้อยหนังจระเข้อันนี้ให้ฟรีที่สะสมมานี่คือให้ฟรีเลยคิดแต่ค่าแรงกับค่าซับหนัง ไปต่อกันที่ใบต่อไปค่ะใบต่อไปตัวนี้รหัส ศูนย์หก ศูนย์หก ตัวนี้ค่ะ สีดำตรงกลาง แล้วก็แต่งเป็นขอบขาว สีดำตรงกลางแต่งเป็นขอบขาวเหมือนเป็นดอกไม้อะค่ะ น่ารักมาก แล้วก็ขอบข้างเข้ม ขอบข้างเข้ม เห็นไหมคะว่าแต่ละใบเนี่ยเขาจะวางสีไม่เหมือนกัน คืองานแซกเนี่ยคือการที่ แต่ละโรงงานเนี่ยพี่ๆเวลาเขาผลิตเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะต้องสะสมหนังนะคะ ต้องย้ำเลยว่าเขาต้องสะสมหนัง แล้วหนังจระเข้เวลาเราซื้อตัวหนึ่งเนี่ยเขาคิดเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ แต่ละตัวราคาไม่เท่ากัน เขาจะวัดความกว้างความยาวความสูงแล้ววัดออกมาเป็นราคา เพราะฉะนั้นหนังจระเข้เนี่ยทุกชิ้น ทุกชิ้นนะคะ ย้ำว่าทุกชิ้น ผ่านการซื้อมาหมดเลย จะใช้คำว่าเศษหนูยังไม่กล้าพูดเลยค่ะ เพราะว่าเขาคิดเป็นตารางเซนติเมตร เขาคิดเป็นตารางเซนติเมตร เพราะฉะนั้นทุกเซนติเมตรเนี่ย เขาใช้เงินซื้อมาหมด แต่เขาต้องเหมาเป็นตัวไง เขาไม่ได้เหมาเป็นจุดๆว่าเออวันนี้ฉันจะซื้อท้องสิบเมตรนะ เออไม่ใช่ ฉันจะซื้อท้องเฉพาะท้องเนี่ย สักประมาณร้อยเมตร เออไม่ใช่ เซนติเมตร พูดผิด หนึ่งร้อยเซนติเมตร สองร้อยเซนติเมตร ฉันเจาะเฉพาะท้องไม่ เขาขายเป็นตารางเซนติเมตร แล้วเขาขายยกตัว หนูไม่กล้าพูดว่าเศษหนังเลยพี่ๆ เพราะว่ามันไม่ใช่อ่ะ มันเป็นหนังที่ผ่านจากที่มันแบบเขาผลิตแล้ว แล้วมาเหลือจากการผลิต น้องเอกก็ไม่กล้าใช้คำว่าเศษจริงๆ เพราะว่าเขาซื้อทั้งตัว เขาซื้อทั้งตัวแล้วทุกตารางเซนติเมตรคือเขาคิดเงินมาหมดแล้ว อันนี้หนูถึงบอกว่าถ้าคิดเป็นเงินจริงๆ มหาศาลนะพี่ๆ เฉพาะค่าหนังจระเข้ แต่หนังจระเข้อันนี้เหมือนให้ฟรี เหมือนให้ฟรีเลยนะคะพี่ๆขา ดูดิ ดูความสวยก่อนนะคะ หนังจระเข้ใช้เป็นบริเวณขาเรียบเกร็ดมังกรนะคะ กว่าจะรวบรวมสีได้ขนาดนี้แล้วงานแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะพี่ๆ เพราะว่าสีเนี่ยถ้าไม่ผ่านการรวบรวมเนี่ยทำไม่ได้นะ ต่อไปค่ะ ใบต่อไป ตัวนี้รหัสศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ด้านล่างเข้ม ด้านล่างเข้ม ตรงกลางสด ตรงกลางสด เออ แล้วก็ตัดด้านบนเข้ม ตัดด้านบนเข้มอีกทีหนึ่ง เห็นไหมคะ การวางหนังของแต่ละใบอ่ะ มันจะมีความสวย อ่า มันจะมีความสวยแล้วก็ความโดดเด่น มีเอกลักษณ์ทุกใบ แล้วจะเป็น อ่า เป็นการวางหนังที่ไม่มั่วเลย ไม่มั่วเลยแม้แต่ใบเดียวเลยนะพี่ๆนะ วางอย่างตั้งใจให้สวยงามเลยนะคะ พี่ๆค่ะ อยากได้ใบไหนพี่ๆแคปภาพทักมาได้เลยนะคะ สวยและโดดเด่นมาก คือถ้าพี่ๆถือกระเป๋าใบนี้ใส่ชุดสีส้มก็สวย ใส่ชุดสีขาวสีน้ำเงินก็สวยค่ะ ใส่ชุดสีดำก็สวย colorful มากนะคะ สวยเหลือเกิน ว้าว พี่ๆค่ะ อันนี้เน้นแบบโดดเด่นเหลือเกินนะ สุดๆไปเลยนะ ศูนย์แปด รหัส ศูนย์แปด ถ้าชอบแบบ colorful ใส่เสื้อผ้าสีสดๆ วันนี้อยากใส่สีเหลือง วันนี้อยากใส่สีชมพู วันนี้อยากใส่สีฟ้า อยากใส่สีน้ำเงิน พี่ๆ พี่จะใส่เสื้อผ้าสีไหนก็ได้ที่มีอยู่ในสีเนี่ย ในสีกระเป๋าอะสวยหมดค่ะ สวยหมดแน่นอนเนี่ย ใส่ได้หมดเลยใส่ชุดสีฟ้าถือกระเป๋าใบนี้ก็สวยค่ะใส่ชุดสีชมพูแบบนี้ก็สวยน้ำตาลก็สวยน้ำเงินก็สวยเหลืองก็สวยเอาจริงๆถ้าแบบจะเอา colorful นี่น้องเอ๋แนะนำใบนี้เลยศูนย์แปดนะคะสวยมากเลยเอ่อแซกตะกร้านะคะ ขาเรียบเกร็ดมังกร สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนาะอันนี้พี่ๆทรงเอ่ยโอ้ยพี่ดูความสวยดิขอบมุมทุกอย่างเป๊ะเวอร์มากนะคะ ขอบมุมด้านข้างสวยเป๊ะเวอร์มาก ทุกอย่างซับนงซับในค่าแรงมหาศาลขายบวกกำไรหลักร้อยเท่านั้นนี่คือชิ้นงานศิลปะที่สวยและทรงคุณค่ามากๆเลยพี่ๆไม่ใช่งานแซกที่ไหนจะสวยขนาดนี้นะคะอยากได้ใบไหนทักมาได้เลยขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องเอ๋นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ